สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอูดอู Channel นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวนิยายฟิกนะคะ ก่อนอื่นก่อนใดก็เขาต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่แบบไม่ได้อัพ คลิปนะคะ เพราะว่า สัปดาห์นี้ค่ะ เราต้องเตรียมตัวเนาะว่าทำพิธีประดับยศอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ถ้าเราว่างๆจริงๆ เราจะทำ vlog เกี่ยวกับการประดับยศทั้ง2วันเลยค่ะ ถ้าแบบว่าว่างแล้วก็ไม่มีจำกัดอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะว่างๆจะทำ vlog เกี่ยวกับพิธีประดับยศนะคะ ตั้งแต่วันแรกแล้วก็วันที่2นะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมารีวิวนิยายฟิค Taeten นะคะ ซึ่งจะบอกว่า Taeten อ่ะคือน้อยมากที่เราจะรีวิว แต่วันนี้เราก็จะไปเจอเรื่องหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าอยากให้คนอ่านมาก คือคนอ่านมันคือ 298.56 M อ่ะทุกคน ใครเคยอ่านแล้วว่าทุกคนลองรีวิวกันได้ว่าเรื่องนี้มันจะตรงกับที่เรารีวิวไหม ถ้าจะไม่ตรงหรือจะเสริมยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ทุกคน ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้กันนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์ค่ะ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ ช่องอูดู Channel นะคะ จะพยายามต้องใช้คำว่าจะพยายามจะมาอัพ นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือติดนู่นติดนี่ก็คือเลยนะคะ มาค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่านะคะ เรื่องนิยายเรื่องนี้เขาไปเจอมาซึ่งบอกเลยว่ามันสนุกมากจริงๆนะคะ มันเหมือนแบบว่าคลายปมทุกอย่างเลยนะคะ ว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมเป็นอย่างงงอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่อง He is mine นะคะ Taeten นะคะ MPREG นะคะแล้วเราจะรู้ก็คือผู้ชายท้องได้นะคะ นามปากกาคือ Subbotracks ถ้าอ่านผิดก็ขออภัย writer ด้วยนะคะ ที่แบบว่าบางทีเราจะอ่านผิดอะไรอย่างนี้ค่ะเรื่องนี้นะคะก็จะมีเทียนนะคะ แล้วก็จะมี เมคิน แล้วก็ นินทันินนั่นเองนะคะ ซึ่งนี่กันว่าเทียนเนี่ยเขาท้องนะคะ แต่ว่า บอกทั้งเพื่อนทั้งเคที่แล้วก็นิเนียว่า เลิกกับ พ่อของลูกไปแล้วนะคะแล้วก็แก๊งเขาก็จะพูดว่า เอ้ยแล้วจะเอายังไง พอเทียนพูดกันว่าจะเอาเด็กออก คือเพื่อนๆแบบตกใจว่าเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ผ่านไปนะคะ อาจจะไม่ได้กี่ปีเนาะ เทียนนะคะ ก็จะเป็นแบบพนักงานบริษัทนะคะก็คือนี่เล่าย่อสุดเลยนะคะ เทียนเนี่ยก็จะเป็นพนักงานบริษัทของอาการเอาแบบนะคะ ซึ่ง น้องนินของเรานะคะ ก็น่าจะเป็นพี่เทยงเหมือนกันนะคะ ซึ่งจะบอกว่าเจนินเนี่ยเขาก็แบบว่า ดื้อๆบ้างอะไรก็ตามภาษาเด็กอะเนาะนะคะ มีอยู่วันหนึ่งค่ะธนินนะคะเขาจะมีเพื่อนจำชื่อตัวละครของเพื่อนของธนินไม่ได้เนาะก็ใช้รูปโปรไฟล์คือพี่โดยองนั่นเองนะคะ จะซื้อ Nintendo แต่ว่างบเงินไม่พอเห็น เมคิน นะคะโพสต์ขายว่าขาย Nintendo ราคานี้นะคะซึ่งตอนแรกธนินก็แบบเก็บเงินอะไรเงี้ยแล้วแบบไม่พอ สิ่งที่แบบไม่พอเลยบอกยืมเพื่อนไหมบอกไม่เอาอะไรอย่างนี้ แต่เมคินก็เลยพูดว่านั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวจะลดราคา Nintendo ให้แต่เมคินอะตัวอยู่ต่างประเทศนะคะส่วนคนที่จะ ส่งให้นะคะ Nintendo ของธนินคือ จินพี่จินนั่นเองนะคะแก๊งเขาพี่เมคินก็จะมีพี่จินกับพี่เจมส์นั่นเองนะคะซึ่งเมคินอะดูในรูปโปรไฟล์เอ๊ะทำไมธนินหน้าคุ้นๆหน้าทำไมคล้ายเราเลย ก็เลยให้ ก่อนหน้านี้จะเป็นว่าจินอะเห็นแล้วแล้วแบบว่าความรู้สึกคล้ายๆกับเขาว่าเฮ้ย คินทำไมเด็กคนนี้หน้าเหมือนคินมากเลย แล้วเห็นตัวแม่ด้วยคือท่านนี่น่ะจะเป็นเด็กที่ดื้อมากวันนั้นจำได้คือตอนนั้นเราอ่านใช่ป่ะทุกคนแล้วจะบอกว่า ธนินแกล้งว่าไปซื้อขนมแต่จริงๆคือเรียกแก๊ปไปหา BTS เพื่อไปเอา Nintendo เล่าเงินแล้วทีนี้แม่ตามจ้าแม่ตามแล้วแบบรู้แล้วโอเคก็เอาแม่ไปด้วยนะคะ ซึ่งจินจำได้ว่าธนินอะหน้าคล้ายๆแบบแม่คินแล้วแม่คินก็พูดว่า จริงเหรอ ทักไปหาธนินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ดูโปรไฟล์อ่ะใช่แล้วให้เจมส์นะคะก็คือพี่จอนนี่นะคะไปสืบมาว่า เฮ้ยธนินเนี่ยลูกใครกันแน่ลูกเขาใช่ไหมแล้วใครคือแม่แล้วพอไปรู้ว่าเป็นเทียน เขาก็เลยทักหาเทียนแล้วเทียนคือแบบว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเทียนถึงแบบปกปิดเมคินว่า เนี่ยธนินเนี่ยเขาไม่ใช่ลูกเมคินนะทำไมเกิดอะไรขึ้นทำไมปมถึงใหญ่แล้วทำไมแล้วจุดจบไม่ใช่ที่เรียกจุดจบตอนจบของเรื่องนี้จะเป็นยังไงเมคินจะได้กลับเป็นครอบครัว เป็นคุณพ่อของธนินไหมหรือว่าเทียนจะใจอ่อนให้เมคินไหมก็ติดตามเรื่องนี้ได้เลยนะคะมี36ตอน special 2นะคะก็คือ34ตอนและ special อีก2นั่นเองสามารถอ่านได้คือก็ดูยอดอ่านนะคะคือ 298.56 M อันนี้คือเราย่อสุดๆแล้วนะคะแต่ว่าเราอ่านจบแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้อ่าน special เลยเนาะทุกคนใครที่อยากอ่านหรือใครเคยอ่านเรื่องนี้แล้วนะคะสามารถคอมเมนต์ไปได้ว่าสิ่งที่เราเล่ามันจะตรงไหมหรือจะเสริมตรงไหนสักตอนนึงหรือจะเสริมตรงไหนสักนิดนึงก็สามารถบอกได้หรือใครที่มีนิยายแนว Taeten นะคะแบบสายหวานๆนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มสายแบบว่าตลกตลกหรือสายแบบดราม่าอะไรอย่างนี้สามารถแนะนำเราได้ในใต้คอมเมนต์นี้เหมือนกันนะคะหรือใครอยากให้เรารีวิว moment อะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะทุกคน วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์และกด subscribe กับช่องนี้นะคะ ช่องอู Channel ด้วยนะคะ จะพยายามจริงๆค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เราก็จะเริ่ม <laughs> จะพูดตามตรงจากใจเลยคือเริ่มหางานใหม่นะคะ คืออยากไปทำงานประสบการณ์มา คือไม่ใช่ความอดทนไม่มีนะทุกคน อยากหาประสบการณ์ใหม่ๆ ก็คือทำตรงนี้ปีนึงก็อยากไปหางานใหม่อะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็หรือไม่ก็อยากจะหาทุนเรียนต่อปริญญาโทต่างประเทศนะคะ คือเราก็อยากแบบว่าเผชิญแบบโลกนอกอยากไปต่างประเทศเรียนเนาะเรียนนะคะ เรียนไม่ใช่ว่าแบบว่า อยากไปเกาหลีเพราะอยากไปดูอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอยากจะเรียนแบบว่าอะไรเพิ่มเติมในต่างประเทศนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก็สามารถแนะนำได้ในคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนกับคำว่าสวัสดีค่ะ